วันสุดท้ายแล้วค่ะ สำหรับแบดแล้วก็สำหรับต้องมน ไปค่ะวันแต่งตัวสบายๆเพราะ เพราะเหนื่อยล้าเหลือเกิน
อ่าเดี๋ยวเรากำลังจะโอ้โหดูเสียงดูเสียง เสียง ไออันที่ดูเสียงเมื่อวานคืออัน Universal รางรถไฟรางแดงกับรถไฟรางเทา ถ้าใครรู้ว่าทำไมเขาถึงเปลี่ยนจากรางน้ำเงินเป็นรางเทาบอกด้วยนะอยากรู้เหมือนกัน เกี่ยวกับฮวงจุ้ยปะ ดูดเสียงไปมากแบบ มันต้องร้องออกมา เพราะว่าถ้าไม่ร้องอ่ะ อ้วกแตกแน่นอน นี่เราก็จะแนะนำว่าสมมุติว่าถ้าใครที่มา Universal แล้วอยากเอ่อเก็บให้ครบทุกอย่างอ่ะ พวกเครื่องเล่นพวกโชว์อะไรอย่างเงี้ย คือ เอาจริงๆเมื่อวานเราไม่ได้ดูโชว์เลยอ่ะ คือมันจะมีโชว์เยอะเหมือนกันนะ แบบว่าโชว์ข้างถนนบ้าง หรือว่าพาเลทหรือว่าที่สำคัญคือ Water World ที่ตอนแรกเราอยากดูมากๆแต่ว่ามันก็ต้องเสียเวลาเพื่อไปต่อคิวเครื่องเล่น คือเราอ่ะถือคติอย่างนี้ว่า เอ่อคือเครื่องเล่นอ่ะมันมันดูใน YouTube ไม่ได้ มันเล่นใน YouTube ไม่ได้ คือถ้าสมมติว่าไอโชว์อ่ะมันเราไปดูเปิดดูใน YouTube ได้ไง เราก็เลยเลือกต่อเครื่องเล่นดีกว่า แล้วบังเอิญเมื่อ เมื่อวานคนมันเยอะมากอ่ะ เลยกลายเป็นว่าเราต่อเราเสียเวลาต่อเครื่องเล่นนานนานมากแต่ละอันเกือบชั่วโมงเกือบชั่วโมงเท่านั้นเลย เลยทำให้เราไม่ได้ดูโชว์อะไรเลยอะก็จะขอแนะนำว่าถ้าใครจะมา Universal Studio สิงคโปร์เนี่ยแล้วอยากเก็บทุกอย่างเลยแบบเครื่องเล่นทุกอย่าง แล้วก็มีโชว์ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าโชว์พีคๆอย่างเงี้ย ให้ซื้อ Express ดีกว่าบัตร Express มันจะราคาประมาณ เจ็ดร้อยกว่าบาท แต่ก็ถือว่าเอาว่ามันเป็นค่าไม่ต้องต่อคิวอ่ะ อืม ประมาณนั้นอ่ะ นั่นแหละสำหรับใครที่ไม่อยากแบบมาทีเดียวแล้วอยากเก็บให้ครบจริงๆ ก็ซื้อบัตร Express ดีกว่า อันนี้แค่แนะนำเฉยๆแต่ไม่ซื้อไม่เป็นไร เออ
โรงแรมต้อง
อันนี้คือโรงแรมของต้องมนนะครับ เนี่ย คนนัดพิมพ์ไลน์นั้นเมื่อวานว่าแปดโมง เจอกัน
ตื่นตอน
อ่ะ ดูตอนนี้กี่โมง
สวัสดีค่ะ วันที่สี่แล้วนะคะก็ มีมารวมตัวที่โรงแรมต้องมนเพราะตื่นสาย โอเค เดี๋ยวแผนของเราคือเรากำลังจะไปกินบักกุเตกันที่เออร้าน Song Fa ตรงคาคีกันค่ะ แล้วก็
อันนี้แต่งหน้ายัง
ยังไม่แต่งเลย ยังไม่ตื่นเลยคาคีกันค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวเราก็พอกินเสร็จเราก็จะไปมุสตาฟาเพื่อไปซื้อของฝากซื้อของที่คนเขาฝากซื้อกันมา แล้วก็ ถ้ามีเวลาเหลือ เดี๋ยวพาไปเดินตรงถนนหน้า Orchard กัน โอเค นี่เราขึ้นรถเมล์ค่ะ จะไปกันที่มุสตาฟาลิตเติ้ลอินเดียนะคะ คือเราขึ้นสาย ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ขึ้นฝั่งเดียวกับที่พักเราเลยอะก็คือเดินมาเลียบทางเดินฝั่งซ้ายมา เราเจอกันที่ลิตเติ้ลอินเดียนะคะ ไปมุสตาฟากันค่ะ
ทำไมหน้าขาวจัง
พอรีบแต่งหน้าค่ะ ก็ไม่ขาวนี่ ก็สวยนี่
หน้าขาวมากเหมือนรีบแต่งหน้าเหมือนแบบไม่ได้แบบสนใจอะไรอะแบบโปะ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 แล้วก็รีบออกมา
มาถึงแล้ว ตรงไหนอ่ะมุสตาฟา อ๋อเมื่อกี้เราเปลี่ยนแผนนิดหน่อยค่ะแต่เราจะไปเอ่อคาคีเพื่อกินข้าวเช้ากันก่อนแต่ว่าเราเห็นว่ามีรถเมล์มามุสตาฟาเลยเราก็เลยเมื่อกี้เสียงหายเราเราเห็นว่ามีรถเมล์มามุสตาฟาเลยเราก็เลยเออนั่งรถเมล์จากที่พักเรามามุสตาฟาดีกว่าจะได้ไม่ต้องขึ้นลงรถไฟฟ้าใต้ดิน ตอนนี้เราก็ถึงมุสตาฟาแล้วไปลิตเติ้ลอินเดียเดินไปกัน ใช่ค่ะอ๋อมุสตาฟาก็จะอยู่ในย่านลิตเติ้ลอินเดียนะคะเมื่อกี้ที่เราลงป้ายรถเมล์เมื่อกี้ เราก็เดินตรงมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายก็จะเจอนี่ค่ะ ตึกมุสตาฟานี่ มุสตาฟาเซ็นเตอร์เป็นแหล่งที่คนไทยจะมาช้อปปิ้งซื้อของฝากกันที่นี่แหละ มีพวกแบบเห็นเขาขึ้นชื่อกันเรื่องพวกน้ำหอมนะ นี่เราช้อปปิ้งเสร็จแล้วจากเอ่อมุสตาฟานะคะ แล้วก็ การมาช้อปปิ้งเนี่ยเขามีกฎว่าถ้าเราช็อปครบหนึ่งร้อยบาท ภายหนึ่งวันแล้วเป็นห้างเดียวกันบิลคนละบิลได้นะ
หนึ่งร้อยดอล
หนึ่งร้อยดอลน่ะ สามารถมา tax refund ได้อย่างมุสตาฟาอย่างเงี้ยต้องมนซื้อไปสองร้อย กว่าดอลลาร์ใช่ไหมก็มันก็ลงไปไปจ่ายเงินปุ๊บปุ๊บก็เอาใบเสร็จอะลงไปที่ชั้นใต้ดิน basement น่ะแล้วก็ไปที่เคาน์เตอร์ tax refund แล้วเขาก็จะออกใบนี้ให้ อ๋อโชว์พาสปอร์ตด้วยนะ แล้วเขาก็ จะให้เรา ให้บิลเราไปแลกเงินที่สนามบิน ก็จะมีเงินเหลือ แล้วก็จะเอาเงินไปช้อปปิ้งสนามบินอีกรอบนึง เป็นวัฏจักรการใช้เงินต่อไป โอเค ตอนนี้ไปกินข้าวกันแล้วหิวข้าวกันจังเลย มุสตาฟาใหญ่มากเลยอะใหญ่แบบ มีตั้งแต่แบบสากกะเบือยันเรือรบอะอยากได้อะไรอะชุดว่ายน้ำรองเท้ายันแบบเส้นมาม่าผงกะหรี่
แล้วมีสองตึกเลยนะ
แล้วก็มีสองตึก มีแบบเชื่อมทางเชื่อมเข้าหากันแล้วก็มีชั้นใต้ดินด้วยนะ เออเออคนอินเดียก็สบายอยากได้อะไรก็มามุสตาฟาก็จบราคาก็น่าจะถูกกว่าตา ตามท้องตลาดอะดูจากหลาย ๆ อย่างนะ นี่ค่ะเราลงรถบ้านรถเมล์สายเมื่อกี้สายอะไรวะหนึ่งสี่สาม
หนึ่งสี่เจ็ด
หนึ่งสี่เจ็ดนะคะลงสถานีนิวบริดจ์ค่ะเนี่ยคือสะพานนิวบริดจ์ที่เราลอดใต้นะเป็น ลอดใต้แล้วเป็นไอเนี่ยภาพ art อะจำได้วันก่อนอะแล้วตรงข้ามคือตึกที่เป็นสีรุ้งน่าจะเป็นสิ่งที่จำได้ เนี่ยคาคีอยู่นี่เลยเราเดินข้ามสะพานมาค่ะ ทางซ้ายมือเป็นร้านจัมโบ้ ที่คนไทยชอบกินแล้วก็แสนแพงแต่ว่าเราจะไปนู่นค่ะ Song Fa เดินตรงไปเลยค่ะอันนั้นน่ะอันนั้นเป็นร้านบักกุเตที่ขึ้นชื่อมากของคนไทยที่มาเที่ยวสิงคโปร์ค่ะ จริงๆบักกุเต ถือว่าเป็นอาหารเช้านะมีหลายร้านเลยที่คนไทยแนะนำเราเห็นแบบมีคนทำรีวิวแบบรวมห้าบักกุเตอะไรเงี้ยแล้วร้านนั้นจะติดในอันดับตลอดเลยแล้วก็ต้องรอคิวด้วย โอเคไปลองชิมกันดีกว่า เราเข้ามาในร้านแล้วครับนี่โชคดีมากเลยมาถึงร้านก็เข้ามากินได้เลยเรามาวันธรรมดาด้วยแหละประมาณสิบเอ็ดโมงก็เลยได้เวลากิน ร้านนี้ขึ้นชื่อเรื่องบักกุเตมากเดี๋ยวเราขอดูก่อนว่าปกติคนที่มาแล้วจะสั่งอะไรกันแต่คงสั่งกินบักกุเตกันทุกคนแหละ เราอย่างเงี้ยร้านชายสี่ให้ฟรี จริง บักกุเตของบ้านเขาจะเป็นเหมือนแบบใสๆอ่ะคือชายสี่แจกฟรีอ่ะ อันนี้ เขาบอกรสชาติจะหอมพริกไทยอันนี้คือหมูหมักซีอิ๊วค่ะ เราอ่านรีวิวในวงในเมื่อกี้เขาบอกว่าอร่อยฟินฟิน
ก็เหมือนขาหมูตุ๋นวะ
จัดจืดปะ
เอาไหม
จืด
กินเข้าไปกะแล้วเป็นแบบพะโล้เต็มที่อย่างเงี้ย
จะไม่กินไม่เหมือนรสชาติไม่เหมือนสีอ่ะ อันนี้ค่ะ มันเขาเป็นแนะนำอ่ะ New Dish มันเป็นห้อยจอของที่นี่อร่อยดีนะน้ำจิ้มไก่ไม่ประนอม อันนี้ดูคนไทยกินได้ที่สุดแล้วอร่อยหอมหนักพริกไทยหน่อยเนาะ แต่อร่อยมาก
แต่ข้างในแบบ
ราคาแปดจุด ห้า
เนื้อข้างในมันเป็นเนื้อกุ้งแบบเยอะๆอ่ะเนื้อกุ้งเนื้อปูอ่ะ
ดอลลาร์ อืมอร่อยมากเลย เป็นไงบ้างเฮีย
อร่อยอร่อยทุกอย่าง
ร้านนี้
อร่อยในแบบของมันอ่ะคือแบบไม่ได้แบบว่าโอ้ยแม่งจืดหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันอร่อยในแบบของมันอ่ะ คือมันก็เป็นรสรสเนี้ยอยู่แล้วอ่ะซึ่งเป็นรสรสแบบเนี้ยที่อร่อยที่แบบถ้าเกิดเทียบกับเมื่อวานที่มันจืดๆอย่างเมื่อวานมันคือจืดแบบจืดแบบไม่อร่อยแต่เนี้ยมันมันรสชาติอ่อนๆแบบอร่อยอ่ะ
ว้าว แล้วเข้าใจที่ทำไมคนไทยถึงชอบร้านนี้เพราะว่ารสชาติมันน่าจะถูกปากคนไทยเพราะว่ามันแรงพริกไทยกระเทียมอะไรอย่างเงี้ย อร่อยมากเลยกับ Song Fa นะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะมุ่งหน้าสู่เอ่อ Orchard Road ที่เป็นเหมือน feel เหมือนแบบเส้นสยามอะพารากอนเซ็นทรัลเวิลด์อะไรเงี้ยเป็นแบบเส้นห้างที่เอาไปช้อปปิ้งอะไรเงี้ยถ้ามาวันเสาร์ที่คนจะเยอะมากตอนนี้วันธรรมดาเราจะพาไปดูว่า มีอะไรบ้างกันคร่าวๆ โอเค เราจะนั่งรถบัสไป เรามาถึงถนน Orchard Road แล้วค่ะ เส้นถนนเส้นแห่งการช้อปปิ้งของสิงคโปร์เลยค่ะ นี่ขนาดนี้คือวันแบบวันอังคารตอนวันนะคนยังเยอะเดินพลุกพล่านเลยเมื่อกี้เราไปห้างซัมเมอร์เซกันมา แล้วก็จะเดิน ตรงขึ้นไปเป็นจนถึงห้างอีออนนะคะ
ก็
อ่ะถามว่าอะไร
แล้วถามว่าอ้าวไหนอะไหนร้านรวงอะกูบอกร้านรวงไงวะร้านรวงที่ตั้งของอะที่แบบร้านรวงอะเขาว่าร้านรวงที่ตั้งของขายแบบข้างนอกเหมือนสยามอะไรอย่างเงี้ยกูก็ทำหน้างงๆวะ ไม่ไม่มีบอกอ้าว ก็คือเป็นถนนให้เดินอย่างนี้เฉยๆเหรอใช่อ้าวไม่เหมือนสยามเหรอ <laughs> บอกเหมือนเหมือนมึงบอกว่าเหมือนสยาม <laughs> มันเข้าใจว่าจะมีแบบร้านขายของเยอะๆตามทางเดิน
ไม่ของหนูว่าเส้นเส้นปทุมวันเส้นราชดำริที่แบบว่ามีห้างต่างๆ เกสรเซ็นทรัลเวิลด์พารากอนอะไรอย่างงี้ไง
อ๋อแค่นี้
เออเนี่ยมีห้างเยอะๆเดี๋ยวเขาเดี๋ยวผ่านห้างพารากอน
อ๋อ
อะไรอย่างงี้
get ละ get get get
ตอนแรกนึกว่าอะไร
ตอนแรกนึกว่าเหมือนเหมือนกับจตุจักรอะแบบมีร้านของแบบตลาดนัดรถไฟแบบมีร้านของข้างทางอะไรอย่างเงี้ย กูก็เลยงงว่าเอ๊ะที่ที่สิงคโปร์มันมีด้วยเหรอวะอ๋อก็เลย get แล้วว่าไม่มี จริงๆกูแอบโง่ไปงั้นแหละกูก็รู้ แอบโง่มาตลอดทั้งสามวันเลย
โง่โง่ ตอนนี้เรามาตอนกลางวันมันเลยดูแบบว่าเงียบๆเชียบเชียบไม่มีอะไรแต่ตอนกลางคืนอ่ะตรงนี้จะมี
จะมี ก็คือจะมีตลาดอะไร
ไม่มีดอก
ตอนกลางคืนจะมีแบบว่า มีโชว์แบบว่า B-boy โชว์ juggling มีแบบคนเล่นดนตรีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีมายากลด้วย ตามเส้นนี้เลยแล้วก็จะมีเนี่ยร้านไอติมตัดอ่ะ เป็นจุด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 เลยแล้วคนก็จะเยอะมากนี่ขนาด ไม่มีอะไรคนยังเยอะเลยเนี่ย โอเค ลองมีโอกาสก็มาสักแบบ ถ้าใครได้มาเที่ยวสิงคโปร์วันทำวันหยุดอะเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยก็ลองมาเดินเส้น Orchard ในตอนเย็นๆดูกัน น่าจะ happy กับ ผู้คน วัยรุ่นหน้าตาดีๆเยอะแยะมากมาย โอเคสำหรับทริปสิงคโปร์นี้นะคะ ต้องมนก็ต้องกลับก่อนแล้ว มีต้องมนเคแล้วก็เพื่อนเคที่ต้องกลับก่อน เพราะฉะนั้นขอส่งไม้ต่อให้กับแบด ถึงเย็นนี้แล้วก็นัดของพรุ่งนี้ด้วยนะคะ ว่าจะเจออะไร บ๊ายบาย
นี่พามาไดโซะด้วยนะฮะ มันอยู่ชั้นล่างสุดก็คือชั้นที่ชั้นที่สามของใต้ดินนะฮะ ของห้างอีออนคือห้างแรกของถนนออชาร์ดนะฮะ คือความเก๋ของมันก็คือทุกอย่างเหมือนไทยหมดเลยค่ะ ไม่มีอะไรแตกต่าง แต่ว่ามันแค่สองเหรียญ ซึ่งถ้าเกิดคิดไปคิดมาแล้วมันก็จะถูกกว่าไทยประมาณสิบบาท แต่มันก็จะอาจจะมีของพื้นถิ่นอ่ะเดี๋ยวลองต้องลองดูก่อนว่า เป็นยังไงนะฮะ
ไม่มีแล้ว
เออแต่ของบางอย่างในไทยก็ไม่มีแบบ มันก็มีแบบบางอย่างที่มันเป็นแบบของเฉพาะของแบบ ของคนที่นี่ใช้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าของทุกอย่างที่นี่ก็คือห้าสิบบาทแหละถ้าเกิดเราเทียบกับเงินบ้านเราคนเดินเยอะ ถ้าเกิดมีโอกาสก็มาเดินดูลองลองมาดูของที่นี่ดู แต่ก็ก็คือของไดโซะนั่นแหละ เดินได้ได้ของบางอย่างสองอย่างก็ดี เดี๋ยวเราต่อไปเราจะไปไชน่าทาวน์กัน หลังจากที่ต้อง และเค และอ่องกลับไปแล้ว เราก็จะต้องไปเก็บตกที่ไชน่าทาวน์แล้วก็คิดว่าจะน่าจะไปมุตตาฟาอีกสักรอบหนึ่งเพราะว่าแม่งมีสองฝั่งยังเดินไม่หมดตามนั้นเราเดี๋ยวมาดูกันว่าจะซื้ออะไรกันบ้าง ถือว่าเป็นวันช้อปปิ้งดีๆวันหนึ่ง เราจะไป by เอ็ม อาร์ ที นะฮะหรือรถไฟฟ้าใต้ดินนะฮะ แล้วก็ไปลงไม่นานนะคะตามนั้นเรามาดูกันว่าจะไปถูกไหมเมื่ออยู่กันสองคน ตอนนี้นะหลังจากที่ออกจากออชาร์ดเนี่ยแล้วก็ก็คือหาอะไรก็ได้ที่มันเป็นรถไฟฟ้าใต้ดินอ่ะแล้วก็ขึ้นมา แล้วก็ดูว่าเราจะไปสายสีม่วงยังไง เพราะว่าไชน่าทาวน์เนี่ยมันอยู่เส้นสายสีม่วงนะ แล้วก็คือคือเปลี่ยนสถานีก็ดูดีๆ แล้วก็ไปสายสีม่วง หาสายสีม่วงเจอเราเจอไชน่าทาวน์ตามนั้น ถึงแล้วนะฮะไชน่าทาวน์ไม่ยากอย่างที่คุณคิด เพียงแค่คุณรู้จักคำว่า sign หรือว่าป้ายสัญลักษณ์ คุณก็จะออกได้ทุกที่ในคู่มือไบเบิลที่เอามา คือเล่มนี้ค่ะ ดีค่ะ มีรายละเอียดทุกอย่างที่คุณสรรหา แล้วเดี๋ยวเราจะออกทางออก A นะฮะ เราจะไปแหล่งช้อปปิ้งของไชน่าทาวน์กัน ซึ่งต้องโมนเคไม่สนใจจะมาช้อปปิ้งที่นี่ แต่เราสนใจค่ะ เพราะว่าเรารักการช้อปปิ้งนะฮะ แล้วมาดูกันว่าไชน่าทาวน์ที่นี่จะเหมือนเยาวนีไหม เพราะว่าบ้านเราเนี่ยไชน่าทาวน์เนี่ยถือว่าเป็นแบบเก๋ไก๋มาก ก็ต้องมาดูที่นี่ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเราดูกัน ค่ะถึงแล้วนะคะไชน่าทาวน์ดูไปดูมาภาพรวมเนี่ยมันก็จะอาจจะเหมือนแบบพาหุรัดบ้านเรานะคะมีขายทุกอย่างตั้งแต่สากกะเบือยันเรือรบนะฮะ ก็ลองมาเดี๋ยวดูราคาอีกทีว่าจะแพงไม่แพง ก็ดีไชน่าทาวน์ที่นี่ก็คือมันให้ feel แบบสำเพ็งพาหุรัดอะฮะเพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะพูดถึงสำเพ็งพาหุรัดเนี่ยของมันจะวาไรตี้มากกว่านี้ ที่นี่คือเดินมาแล้วก็แบบมันซ้ำๆกันนะทุกร้านมันก็แบบ สามสี่สามชิ้นสิบบาทสี่ชิ้นสิบบาทเจ็ดชิ้นสิบบาทมันก็
ดอนดอน
ดอนดอนดอนขอโทษค่ะ นี่แหละค่ะเรามาถึงแล้วนะคะวัดพระเขี้ยวแก้วที่คนไทยรู้จักกันดีคือว่ากันว่าถ้าเกิดว่าคนไทยที่มาที่เนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยก็ควรจะมาวัดที่วัดนี้เพราะว่าเป็นวัดที่ เขาเรียกเขาว่ากันว่านะคะมีพระบรมสารีริกธาตุของพระเจ้าอยู่ซึ่งเป็นส่วนของฟันซึ่งวัดที่นี่เนี่ยโด่งดังมากแล้วก็มีทั้งหมดสี่ชั้นสร้างสร้างเนี่ยสร้างถ้าเกิดว่าดูตามรูปแล้วเนี่ยสร้างตามแบบราชวงศ์ถังของชาวจีนเดี๋ยวขอดูข้างในก่อนว่าเป็นยังไงนะคะวิธีการเดินทางนะคะมาวัดพระเขี้ยวแก้วง่ายมากนั่งนะคะรถใต้ดินมาลงที่ไชน่าทาวน์เสร็จปุ๊บเดินตรงอย่างเดียวเลยค่ะลงทางออกเอตรงแล้วก็เลี้ยว
ทางออกเอใช่ไหม
ขวา ใช่ทางออกเอแล้วก็เลี้ยวขวาอย่างเดียวเลยค่ะแล้วก็สุดถนนง่ายมากถามใครใครก็รู้จักตามมาเลย นี่จบอุ้ยน่ากินมากไม่เคยเจอเลยน่ากินอยากกินเลยอะแบบที่ไหนมีวะ
เค เอฟซี
เค เอฟ ซี ชนะ มาอยากกินอันเนี้ยคืออยากลองเออไปกิน เค เอฟ ซี ดีกว่าอยากลอง อยากรู้ว่าที่นี่ที่ไหนจะมีขาย เค เอฟ ซี บ้างวะดูดิน่ากินมากเพราะว่าที่ไทยไม่มี นี่เราจบจากไชน่าทาวน์นะคะเดี๋ยวเราก็จะนั่งรถไฟฟ้าสายเดิมเนี่ยจากไชน่าทาวน์ไปลงแฟรี่พาร์คสี่สถานีเพื่อไปต่อที่มุสตาฟาเหมือนเดิมคือเราจะไปมุสตาฟานะฮะเพื่อ เก็บตก สิ่งของที่เราอยากได้ที่เมื่อเช้านี้เราซื้อแม่มาไว้ทันแล้วเรามาดูกันว่าเราจะได้ช้อปปิ้งอะไรมากน้อยบ้าง
อ่านี่เรากำลังเดินมาทางมามุสตาฟาอีกรอบนึงนะครับเราขึ้นที่สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินอ่านว่าอะไรอ่ะ ฟาโรพาร์คประมาณนั้นฟาโรพาร์คคราวนี้เราก่อนที่เราจะจะไปเดินไปมุสตาฟาเนี่ยมันมีห้างอยู่ห้างหนึ่งเราออกทางออก H นะครับ H Horse ม้าก็เป็นห้างที่ชื่อว่า City Square Mall อ่า เดี๋ยวเราจะไปดูกันคือที่อยากจะเข้าเพราะว่าเมื่อกี้ข้างหน้ามันเขียนว่ามันมี Toys R Us ซึ่งเราก็ชอบไปดูของเล่นอะไรพวกนี้อยู่แล้วแล้วก็นั่นแหละเราจะไปดูว่า Toys R Us ที่นี่เป็นไงบ้างแล้วก็เดี๋ยวจะไปดู อ่าเราจะลองไปดู เค เอฟ ซี ที่เมื่อกี้นัดบอกว่าไอไอตัวมันเป็นขนมปังหรืออะไรไม่รู้น่ากินมันคืออะไรนะ
ไม่รู้อะภาษามันเป็นภาษาครับภาษาญี่ปุ่นก็เลยไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรแต่ว่ามันน่ากิน
<laughs> ไม่เห็นมีที่มันโฆษณาเลยนะ
มันเป็นไอ้นี่เว้ยไว้ลาคัสตาร์ดพับเฉยๆ
ไม่ที่นู่นมันจะเป็นห้าแถมหนึ่งหรืออะไรสักอย่างไม่รู้
อ่ะมึงจำได้ขนาดนั้นเลยเหรอ หรอ อร่อย
สรุปยังไง
ไม่ไม่กินไม่ไม่ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าเกิดว่ามันอยากเดี๋ยวมันจะได้ซื้อเองอ่ะตอนนี้เฉยๆก่อนไปไป ต้องขึ้นอีกสองชั้นเพื่อไป มุตฟา ห้างนี้คือแบบสกเบอร์ยันเรือรบจริงๆอ่ะคือมันขายทุกอย่างจริงๆอ่ะ คือคิดไม่ออกให้มามุตาฟาน่าจะเป็นคอนเซ็ปต์ของสิงคโปร์อีโน่คือ ขายตั้งแต่ของเล่นเครื่องเขียนอุปกรณ์กีฬาแฟชั่นงานช่างทุกอย่างจริงๆค่ะแล้วนี่คือเดินมาเดินเดินเดินหยุดสักพักหนึ่งวึบอ่ะขายหนังสือ อ่ะวึบมาอ่ะขายใจการอ่ะวึบมาอ่ะอีดอกเครื่องเขียนแล้ว วึบไปอ่ะผ้าม่าน มีไปหมดเลย
ไม่ค่ะเหรอ
วันนี้เดินเยอะกว่าเมื่อวานแล้วค่ะตอนเนี้ย คือ มุสตาฟาเนี่ยมันมีสองฝั่งมันน่าจะเป็นฝั่งเก่ากับฝั่งใหม่เราเดินฝั่งเก่าเสร็จแล้วทั้งหมดห้าเจ็ดชั้นชั้นบนห้าชั้นใต้ดินสองนี่เราจะมาฝั่งใหม่ ก็ลองไปดูกันว่าจะเป็นยังไง ฝั่งโน้นฝั่งโน้นสี่ฝั่งนี้สอง ก็งงปะ ห้างใหญ่มากมันมันต้องเดินใช้เวลาจริงๆอ่ะ ก็อย่างน้อยๆก็ สามชั่วโมงอ่ะถ้าเกิดว่าคนที่ช้อปปิ้งเก่งๆเนี่ยแต่นี่ก็ พยายามเดินแบบเดินไปเรื่อยๆเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหยุดแล้วมันจะได้ของ
เพราะว่าตีนจะแตก
ตีจะแตกด้วย ข้างบนเป็นอะไรอะแบบ ผักสด เริ่มจะเหนื่อยเริ่มจะเหนื่อยแล้วตีเริ่มจะลา ถามแบบศิลาตีนไหม ลายัง
เหรอ ถ้าเหมือนรู้สึกเหมือนเท้าจะหัก
เหนื่อย
แต่พวกน้ำที่นี่ถูกนะบอกเลยว่าใครจะซื้อน้ำไปปาร์ตี้หรืออะไรอย่างเงี้ยน้ำที่นี่ถูกมาก เนี่ยอย่างอันนี้อันนี้ถูกกว่าที่อื่นเลย
Sorry ห้างยาวมากเสมือนพารากอนนะฮะจริงๆมุสตาฟาเอาจริงมันยาวกว่าพารากอนอีกมันเดินแบบเดินเหนื่อยอ่ะอืมคือคนส่วนใหญ่ที่เนี่ยเรารู้สึกว่าเขาเดินมาเขามีจุดมุ่งหมายว่าจะมาซื้อนี่จะมาซื้อนี่จะมาซื้อนี่นะส่วนนักท่องเที่ยวอย่างเราๆเนี่ยเขาก็คงจะเดินแต่ชั้นล่างๆอ่ะที่มันขายพวกเครื่องสำอางพวกของใช้พวกน้ำหอมที่มันดังๆอะไรเงี้ยส่วนชั้นบนก็คงไม่มีไม่มีใครบ้าขึ้นมาเหมือนพวกเราหรอกเดี๋ยวเราจะกลับที่พักกันแล้วนะไปแพ็คเพราะว่าวันนี้แบตจะ จอลีกลับก่อน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหลังจากที่เดินมุสตาฟาประมาณสักสามสองชั่วโมงกว่าๆเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะกลับไปพักให้แบกเก็บของ ส่วนเราเนี่ยจะอยู่พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งเพื่อที่จะไปเก็บตกในส่วนที่ยังไม่ได้เดิน
เอาละครับ ตอนนี้ผมออกจากที่พักแล้วก็เดี๋ยวเอ่อวันนี้ผมจะต้องกลับก่อนอีกแล้ว ปล่อยให้นัดอยู่คนเดียว อยู่ได้ปะ คือตอนเนี้ยนัดยังเดินจากใต้ดินมา ที่พักไม่เป็นเลย
ใช่
แล้วก็เดี๋ยววันต่อไปต้องฝากให้นัดถ่ายด้วยว่านัดไปไหนบ้างอะไรอย่างนี้สำหรับตัวเราก็คงพบกันในทริปหน้านะ ก็ส่งต่อให้นัดได้เลยนะครับอ่ะรับช่วงต่อไปรับช่วงต่อรับช่วงต่อ <laughs> ทำไมหน้าเหนื่อยขนาดเนี้ย เหนื่อย <laughs> โอเค บ๊ายบายครับต่อ
เนี่ยพอวันสุดท้ายที่นัดมันอยู่คนเดียวนะเราก็ฝากบอกนัดว่าเออนัดเจออะไรก็ถ่ายมาหน่อยนะเดี๋ยวจะได้เอาไปใส่ในมินิเดือนเพ็ญแล้วดูเทปที่มันถ่ายมาดิเดี๋ยวงี้เดี๋ยวยำให้ดูว่าอันที่มันถ่ายมาใช้ได้หรือไม่ได้เละๆเทะๆเหมือนมันนั่นแหละไปดูดิ
วันนี้เป็นวันที่ห้านะ ไม่มีใครอยู่แล้วเหลืออยู่คนเดียวโดดๆเลยจ้า ก็เลยคิดว่าออกสายนิดนึงนี่ ออกประมาณ สิบเอ็ดโมงสี่สิบ เตะๆไปเรื่อยๆกะว่าจะไปในที่ที่ สี่วันที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยไป ลองดูว่าเดี๋ยวลองเปิดหนังสือดูก่อนว่าจะไปไหนดีนะ ตื่นเต้นดีเหมือนกันเพราะว่า ปกติไม่ค่อย ไม่ค่อยเที่ยวคนเดียวเท่าไหร่ อืม โอเค นี่มามุตตาฟาอีกทีหนึ่ง เพราะว่าตอนแรกจะไป วีโวแต่ว่าเปลี่ยนใจไม่ไปดีกว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่ามิวสวยเคยบอกว่าอันนี้อร่อยมาก ก็เลยมาเหมา ไปสี่อันเลย มันตกอันละสามสามเหรียญกว่าๆนิดหน่อยก็เลยซื้อไปสี่อันเลยนะฮะ คิดว่าน่าจะอร่อย ยังไม่เคยกินเหมือนกันแต่ว่า แต่ว่าคิดอยู่ว่าเอ๊ะจะซื้อขนมปังหรือช็อกโกแลตดี แล้วก็เลยคิดว่าช็อกโกแลตบ้านเราก็มีกันซื้อขนมปังที่บ้านเราไม่มีดีกว่า นี่ลิตเติ้ลอินเดียมาวัดแขกของที่นี่ที่เป็นชื่อเสียง แต่ว่าเขาปิด เปิดอีกทีสี่โมงเย็นไม่รู้ว่าจะมาทันหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูก่อน
However, the tourism will show display with how to
โอเค สถานที่นี้นะเป็นสถานที่ที่เขาบอกว่าเป็นตรอกเหมือนกับตรอกที่ นักศิลปะหลายคนอ่ะศิลปินหลายคนอาศัยอยู่ คือมันลงมาคือมันลงมาทางบรุกลินแล้วก็เดินมาไม่ไกลอ่ะแบบว่าทุกๆร้านเนี่ยมันจะเป็นร้านเหมือนกับเหมือนกับนิมมานนะฮะคือทุกร้านเนี่ยมันจะเป็นร้านเหมือนกับ handmade handmade แล้วก็ แล้วก็แบบมีชิ้นเดียวอะไรเงี้ยเออเป็นตรอกที่รู้สึกว่าที่ดีที่สุดในสิงคโปร์ตั้งแต่เดินมาแล้วเพราะว่าทุกๆร้านที่เราเดินเนี่ยมันจะเป็นแบบ มันจะเป็นแบบ แบรนด์เนมหมดเลยแต่ว่าตรอกนี้มันจะเป็นร้านแบบ handmade แล้วก็แล้วก็เป็นงานแบบงาน pure art จริงๆอ่ะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆมันจะอยู่เนี่ยมันจะอยู่ในตรอกตรงนี้เลยจ้า
สำหรับเทปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
ไว้เจอกัน
แล้วก็เดี๋ยวทริปหน้ามินิเดือนเพ็ญจะพาไปไหนต้องรอติดตามนะครับ
เป็นไงบ้างคะกับการท่องเที่ยวสิงคโปร์ครั้งนี้สนุกหรือเปล่า ถ้าอยากจะรู้ข้อมูลเห็นรูปพวกเรามากขึ้นกว่านี้อย่าลืมกดไลค์กันที่แฟนเพจมินิเดือนเพ็ญนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะกลับบ้านแล้ว